พยายามส่งแล้วนะ มากับตุ้ยค่ะแล้วก็ ภาพยนตร์เรื่องกอดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้เข้าครับ
ครับ เดี๋ยวหน่อยได้ไหมครับ
อ่าเรียนอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับขอบกล้องนะครับขอบกล้องนะครับ กล้องนี้ครับ กล้องซ้ายหน่อยครับแยกเดียวหน่อยครับ
ค่ะและบรรยากาศนะคะในงานสุพรรณหงส์
ครับ พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับ
กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะบัดนี้เนี่ย แขกผู้มีเกียรติต่างๆรวมทั้งดาราภาพยนตร์และแขกสำคัญต่างๆได้มาณที่นี้แล้วอีกไม่นานนะคะประมาณห้านาทีจะเป็นพิธีอันสำคัญยิ่งของเย็นวันนี้ก็คือการมอบซองผลการประกาศการประกวดนะคะซึ่งทางคุณอดุลยุญยรัตน์จะนำมามอบให้กับประธานสมาพันธ์ภาพยนตร์ก็คือคุณจารึกกันจารึกอีกประมาณห้านาทีนะคะขอบพระคุณค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะดำเนินเข้าสู่ห้อง Reception Hall และเวลาประมาณนาฬิกาเศษนะคะเราจะทยอยเข้าสู่โรงละครเพื่อที่จะเริ่มพิธีการตัดสินแล้วก็งานอย่างเป็นทางการที่โรงละครเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตุ้ยขวาตุ้ย
ว่าไงป๊อป
ให้เกียรติ เยอะโห ใครเยอะ
เข้ามาข้างในแล้วนะ เดินมาเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย โอเคโอเคเดินเข้ามาเลยนะขึ้นเลยไหนจ้า
แล้วก็นี่นะจ๊ะ
ตรงนี้บ้างครับ ครับครับผม
อ่าถอดมาอยู่บ้านฮะ
จันใช่ไหม
โอ้
อะไรอ่านเป็นวิทยาอะไร รายการ
<laughs>